เพราะว่าเห็นเดินไปกันตั้งแต่ ผมมาถึงเลยนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครก็มองดูกันเอาเองนะครับผมกำนันต้อย Family อยู่
โอ้ยเบิ่งร้านสภาเบิ่ง
ไม่สนฐานะกำนันเลยยังใช้ อะไรนะใช้กาวร้อนเฉย
โอ้ยเย็นตัวไอ้พี่น้อง
อันนี้ก็ของแจกด้วยนี่
ผมมีเกิดสิเซ่ได้ไหม
ที่แรกผมใส่แหละแต่มันเล็กผมก็เลยให้ตาต้อยนะครับ โอ้เป็น สวัสดีครับผม วันนี้พามาเล่นกับน้องเพชรกันนะครับ โอ้เสียงเจ้าหญิงกบร้องละ มาที่นี่นะครับผม ลำบากนะครับสัญญาณเน็ตไม่มี ลำบากจริงๆสัญญาณเน็ตก็ไม่มี จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมก็ ไม่ไหวนะครับผมยิ่งสภาพตอนกลางวัน หรือว่าตอนเที่ยงๆนี้ เน็ตไม่ดีเลยนะครับผม ตอนนี้น้องเพชรก็100,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แป๊บเดียวนะครับใช้เวลา กี่เดือนครับ 7-8 เดือนนะครับตั้งแต่น้องมาอยู่นะครับ พุ่งปีดพุ่งปีดกันเลยนะครับผม100,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มืดมืดภาพมืดนะครับอยู่ในร่ม อันนี้ก็น่าจะไปเล่นกับพี่แน่นอนนี่ ติดสีมาเนี่ย เอาแย่งกันละแย่งกันละแย่งกันละ มะลิต้องแบ่งให้น้อง เอาเพชร เอาแย่งกันแย่งกัน เดี๋ยวไว้เพชรเดี๋ยวไว้ ภาพก็มืดเกินภาพเนาะ100,000 subscriber ไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า เต้าเพชรเต้าเพชรพันล้าน วันนี้ก็อย่างแซ่บกันเลยแหละครับผม นี่อยู่2เชือกนะครับ พี่การไม่อยู่พี่การไป ร่วมแห่กฐินกับเขา โอ้มืดตึบเลยเพชร มะลิมะลิเก็บกินไปเก็บกิน บักโตน้อยๆบักโตน้อยๆกลับมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมขอบคุณ ยอดซับนะครับที่ แป๊บเดียวนะครับถึง100,000เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอจดหมายหรือว่ารออีเมลนะครับจากYouTube นะครับผม ว่าจะ หมดกัดหมดกัดค่อย ว่าจะให้ไปรับ โล่นะครับ เอาชื่ออะไรดีนะครับผม ตอนนี้ก็ดูครับผมกระบวนช้างแห่นะครับเยอะแยะครับผม นู่นเลยฮะเพราะว่าจะเป็นกฐินนะครับวันนี้เป็นงานกฐิน นู่นเลยครับผมเยอะแยะมากมาย น่าจะหลายร้อยเชือกครับ เพราะว่าเห็นเดินไปกันตั้งแต่ ผมมาถึงเลยนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครก็มองดูกันเอาเองนะครับผม เยอะแยะมากมาย ส่วนหนุ่มก้านกล้วยนั้นก็ไปแล้วนะครับ น้องเพชรไม้ได้ไปครับผม โอ้ยถ้าคุณพาไปอาบน้ำเล่นขี้ตุ่มมันก็แป๊บเดียว
เออใครอยากเห็นมันแบกสีรอน
แล้วเขาจะมาโทษว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้อีก โทษว่าผมเอาช้างไป แบบนั้นแบบนี้อีก
นี่คุณแม่เด้อสีท่าบ้าน สี สีคนไตน้ำมัน
เอาเขาก็บอกเนาะบอกว่าสีนี้แหละ สีเปลือกไข่แล้วก็สีน้ำนะครับ เห็นไหมนี่มะลิยังมีร่องรอยอยู่นะครับนี่เพชรก็มีร่องรอยเพราะว่าไปเล่นกับน้องนั่นเองนะครับ ไปเล่นกับพี่กล้วยนะครับ งานนี้ยาวเร็วครับผมแป๊บเดียวนะ8 เดือนนะครับ ยาวเร็วจริงๆ
ฮะ ไปในคนมาเหรอ คือ รู้อันนั้นมันเป็นหลายเนาะเดี๋ยวไปเห็นอันนี้ไปอะไรจิ้มคนละแผ่นไป
ไปมันคุ้นไปว่ามันย่างมัน มือเขาแง่บ่ครับ
เงี้ยแบบเนี้ย
กินเก่งขนาดบักโตน้อยๆนี่กินเก่งขนาดเลยนะ
ไอ้เดี๋ยวมันเอา
จำกันได้ไหมจำกันได้บ่จำกันได้บ่
เขาเรียกใคร ไอ้โน่
โอ้ ลูกแหลงก็เยอะ บ้านนี้ ลูกแหลงเยอะจริงๆบ้านหลังนี้
จะสรุปเลยสรุปเลย
ลูกแรงเยอะลูกแรงเยอะบ้านหลังนี้ ทั้งน้องหมาทั้งคน ต่อไป เขาจะเอาไดโนเสาร์บ่มาเลี้ยง สูงเร็วครับผมสูงเร็วเพราะว่าผมเคยวัดเคยเทียบเขาอยู่นะครับตอนนั้น ตอนนี้กลับมา สูงแล้วนะครับ บักเพชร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  มาดูโคมชั้นลึกกันเลยมะลิก็วิ่งมาหาผมมะลิ อ๋อ มาดูบักเพชรกัน โตน้อยๆบักโตน้อยๆไอ้หยอกพี่ละ หยอกมานี่ให้ผมหยอกหน่อยสิ คิดถึงรู้ไหมไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วผมคิดถึง หยอกกันหยอกกันละ มาตรงนี้นะครับผมไลฟ์สดไม่ได้ครับผมเพราะว่าเน็ต ของผมไม่รู้ไม่ถึงเลยนะ พยายามไลฟ์แล้วก็ไม่ไหวครับผมขึ้นไลฟ์นะครับ หลายรอบเหมือนกัน ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับทุกท่านก็ ยินดีกับน้องนะครับแป๊บเดียวครับผม 100,000 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะได้โล่เงินนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาชื่ออะไรนะครับ ต้องให้เขาคิดก่อนนะครับ กำนันต้อยแบบนี้บ่
ต้อยเป็นบริ
กำนันต้อย Family แบบนี้บ่
ต้อย
ฮะเอาแบบกำนันต้อย กำนันต้อย Family บ่
โอ้ยเบิ่งร้านสภาพเบิ่ง
ไม่สนฐานะกำนันเลยยังใช้
ใส่ก้าวกระสันเลยคือ
อะไรนะ ใช้กาวร้อนเฉย
โอ้ยเย็นกว่าอ้ายพี่น้อง
อันนี้ก็ข
บอกว่าแจกบริจาค
องแจกด้วยนี่
ผมไม่เกือบที่ใส่คุณแม่
ที่แรกผมใส่แหละแต่มันเล็กผมก็เลยให้ตาต้อยนะครับ โอ้เป็นกำนันใช้ฮอตกาวฮ้อนวันนี้ไหม โอ้ ไม่สม100,000 sub เลยแบบนี้นี่
โอ้ตาย
โอ
จำกัก้โดนเนาะ ไอ้นาย
บ่ได้ดอกเป็นคุณ
ไปไม่เกือบจะซื้อปาก
ผมใ
ไปไม่เอากีตาร์อีแต๊กก็มาฝากผมในเด้อตัวนี้
ช้เบอร์ปะเพชรปะเบอร์ทั่ว
ไหนไหนไหนไม่ได้
ปะ มาปะ
ใครไม่เกิดวัดนี่ไหนผมไปบอกนั่งอยู่นี่ไอ้จะบอก
ปะ ปะ
อันนี้เกิดโอ้มันเลย
เพิ่มไม่ได้หยิ
อันไหนอย่าเล่นกัน
บบ่อยเหลือเกิน
ถ้าใครไม่เกิดกับบริจาคผมในเด้อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย
เพชรเอ้ยเพชรเบิ้งทั่วปะ
เกือบมิตรเกือบ
ไม่ตาลีโต้นเถอะปะ
เกือบ มิตรเกือบห่างๆ
ไม่ตาลีโต้นเถอะพี่น้องเอ้ย
แกได้ฟังเพลงห่างบ่ มีจักรยานกับจักรยานห่างหมด
ไม่สม
เกือบกันขาดก็
เนาะเพชรเนาะไม่สมเป็นลูกกำนันเลยเนาะเพชรเนาะ คุณ
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยว พ่อก่อนมีเกือบกันขาด
เอาเพชร
มีมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ห่างโอ้ย มีเกือบกันขาดโอ้ยหลงกันได้เพลงนี่ เดี๋ยวลุงเดี๋ยว อุตส่าห์นั่งเปะนะคุณแม่
เห็นอยู่ว่าเงียบๆทำอะไรเนาะที่ไหนได้ครับผม
เกือบกำลังเสียดายสีมันหายอยู่
ของเขาอีกด้วยนะนี่ ไม่ใช่ของตัวเองซื้อนะครับเนี่ย
มันแจกมาให้
มันเล็กที่แรกผมใส่ไม่ได้นะครับก็เลย
เวลาที่ไหน
ให้กำนันต้อยดีกว่านะครับผม
นี่เกือบกันขาด
บ้านหลังนี้ก็ มาแต่ละครั้งก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมไลฟ์วันนี้ ไลฟ์ไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆท่าน
คุณแม่ เติมไปเด้อ โอ้ยเดี๋ยวก็ลูกคนเก่ง
ไม่สมกับฐานะกำนันเลยใช้กาวฮอนอยู่วันนี้แม่ โอ
นั่งลบปิด้ก้าวหอนบางอย่างนี่อยู่ กาว่าสิใส่เกือบ
ว่าอยู่ เงียบๆเขาทำอะไรที่ไหนได้
ไป
ซ่อมอยู่ครับ
เห็ นจะได้ทีนี้ก็เห็นต้นเกือบแตกเนาะ นี่
บักเพชร
เดี๋ยว
หิวขอกินอย่างเดียวเลย ดูตัวเล็กก็อยู่ตรงนี้เอ้า เนี่ย
ต้นเหรียญนั่นกันแน่แล้ว
แซบแซบแซบพะยะค่ะเป็นว่าสิ มีอีกไหม
เมื่อวาน 3 แพ็คเนาะ
บ่
เวลาเดียว3 แพ็ค
เห็นอยู่เห็นนอนแองแหลงครับอยู่
ที่สิบริกินน้ำเขามาจะล้น ซื้อไว้ให้
นี่ครับผมสีทนได้สีทนได้ติดน้องอยู่นี่ <laughs> อย่ามาหาโทษแต่ผมเด้อ เขาก็บอกว่าเออสีนี้แหละสีนี้แหละเนาะ อีถ้ากำนันพาไปเล่นน้ำ3 วันก็หายครับผม 2-3 วันก็หายละ
ตอนแรกว่าจะไปเล่นน้ำแล้ว
นั่นแหละถ้าเล่นน้ำได้ขัดถูก็หายแล้วครับผม
อย่างนี้เลยให้เขาว่าเผือก
นี่แหละ
แค่ปี2 ปี พ่อใหญ่เอกชัยหนาวเลย เจอช้างกล้วยกับพ่อใหญ่เกี้ยไป
เอ๊ะ โอ้ค่อยอุตส่าห์ลงทุนขัดอย่างดีได้ขนหางขนอะไรเอาหมดเลยฮะ เหลือแต่ หามช้างเองอ่ะนะครับผมที่ไม่ได้ทาเผือกนอกนั้นเผือกหมดครับ
ถ้าเป็นตัวจริงๆพ่อไฟเอกชัยอายเลย งานนี้ พ่อใหญ่เอกชัยอ่ะอายพ่อใหญ่ไพแก้วเลย โอ้
เผือกของอ่ะก้านกล้วยถือว่ายังไม่เยอะนะครับเจอพ่อใหญ่พายแก้วนะครับผมกี่รอบไหนจะผมไหนจะแอลอีก
ไม่เยอะ
ไม่รู้จะกี่รอบครับ รอดูครับว่าจะหายไหมนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวเอาตังค์ไปให้พี่ก่อน เอามากี่อัน เอามากี่อันแล้ว ทำไมไม่เอา5 อัน นั่นไปเอามาอีก ถามอะไร โอ้
เอาไหมเอาไหมหนู
นั่นล่ะ ฮะ ไปอยู่ทำงานเพิ่นพุ่นละ
นี่นะครับผมพาทุกท่านมาเยี่ยมมารับชมนะครับ
ไปสั่งเอาไป
วันนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบักโตน้อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสามเชือกกันแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้า คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากไปดูพ่อใหญ่ไผ่แก้วด้วยนะครับผมสีทนใด
<laughs> รอดู
3 ปี3 ปีแม่เพราะว่าเป็นสีทาบ้านเอาไปใช้ทาง
<laughs> โอ้
เคยเห็นสีทาบ้านไหมครับ
ว้าวแล้วก็อยากหัว ผมก็ศึกษามาอย่างดีอยู่
ศึกษาอะไรลอกสีทาบ้านสีทาบ้าน
มันสีน้ำเนาะ
สีทาบ้าน ถ้าพ่อใหญ่ไผ่แก้วอยู่3 ปีโอ้ยผมจะให้เก็บสมบัติเลย
โอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี